สาธุพุทธังพระอานนท์สังฆังพระจักรวาลทั่วถึงพระนิพพานนปัจจโยโหตุด้วยกุศลผลแห่งบุญและส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้เจริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเจริญพระปริตทุกบททุกตอนตลอดถึงสวดคัมภีร์พระมาลัยเจริญกรรมฐานน้อมถวายเป็นพุทธบูชาได้สำรวมแล้วนี้ลูกขอตั้งจิตขออธิษฐานขออุทิศส่งไปให้ขอให้ถึงซึ่งคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์อัปเปตญาติทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดถึงเทพยดาฟ้าดินเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องบนอันเป็นที่สุดขอให้ถึงซึ่งท่านบรมครูท่านบรมเทวดาพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าพระสยามเทวาธิราชมหากษัตริย์พระแก้วพระการต้นบัญชีใหญ่พระยมพระบาลพระเพชรรูกันท้าวพญาธรพระภูมิเทวดาพระยามเทวดาพระกาลเทวดาที่ลาลัยท้าวเวสสุวรรณโนท้าวโกแสนหาท้าวพญาตักสินท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เจ้ากรรมนายเวรยมทูตยมราชนายนิรยบาลท่านขุนด่านพระเสื้อเมืองพระหลักเมืองพระทรงเมืองดินฟ้าอากาศธาตุทั้งสี่แม่นางพระธรณีแม่นางพระคงคาพระภูมิเทวารักษาที่เจ้ากรุงพาลีเจ้าที่เจ้าทางหลวงปู่เจ้าวัดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ในสถานที่นี้ทั้งสี่ทิศทั้งแปดทิศมิได้ประมาณที่ได้กล่าวนามมาแล้วนี้ขอให้ท่านทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลแห่งบุญนี้ส่วนบุญนี้ทุกรูปทุกนามอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธนะโมข้าพเจ้าจะไหว้พระองค์องค์หนึ่งเมื่อดับจิตไปจะได้ไหลหลงตั้งใจจำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้เกิดทันพระศรีอานลูกจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุฬามณีเป็นที่พึ่งเป็นที่บูชากับตัวลูกนี้ณปัจจโยโหตุแม่พระธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วสังขาตังโลกังกวิทูลูกขอฝากซึ่งกุศลผลแห่งบุญนี้ส่วนบุญนี้ที่ลูกได้อธิษฐานแล้วนี้ได้อุทิศไปแล้วนี้ได้ปรารถนาแล้วนี้ขอแม่พระธรณีเทวดาฟ้าดินจงมารับรู้มารับทราบมาเป็นพยานให้กับตัวลูกนี้และนำไปส่งให้ถึงทุกรูปทุกนามด้วยเถิดนิพพานัมปัจจโยโหตุสุขิตาโหตุยาตโยอนาคตัสสะพุทธัสสะเมตตายสะยัสสะสิโนมหาเทโวมหาเตโชสพพโสถีภวันตุเม